สวัสดีครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอก กับทีมงาน
เมียนาย
เอกอู้เต็มปากเลยครับ <laughs> กุ๊กเอกอู้เต็มปาก ครับ วันนี้เราจะมาแนะนำสูตร
รอรับแล้ว
นี่นะครับ ตำน้ำพริกป๋าเย็นนะครับ น้ำพริกต้ม ป๋าต้ม ป๋าเย็นต้มนะครับ ว้าว ที่อื่นคงอาจจะเป็นทำเป็นแจ่ว เป็นห้องอีสานเป็นห้องอย่างก็
ป่น
ป่นครับ แต่บ้านเฮาจะตำแบบ <coughs> น้ำพริกแบบทางเหนือ น้ำพริกโอโล่ น้ำพริกอดโลด ครับ ฮ้องได้หลายแบบ ครับ
ป่น
แม่น ป่นนี่เปิ้นจะใส่พริกแห้งเนาะ นั่นนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เฮารอน้ำเดือด อ๋อ นี่เฮาใส่อันนี้อย่างเดียวก่อน มันก็
อย่างเดียว
จะไคร้นะครับ อ้าว สูตรนี้ใส่หอมแดงเลยนะครับ โอ้ ใส่หยังแหมก็ โอ้ พริก
เอาอีกใส่หยัง
นี่นะครับ
จะแล้วหันละ
พริกแด่ หรือพริกขี้หนู
ตำพริก
เดี๋ยวเอาปลาเย็นใส่ก่อน ปลาไหล
คุยมือกัน
ใส่เลย น้ำพริกโอโล่เนาะ นะเนาะ
เดี๋ยวต้มเนี่ย
นี่นะครับ พริก น้ำพริกต้องมีผักกับ
แมงดาจีเนอะ
โอ้ ไม่ลืมแมงดาเนอะ
อาจีใส่
แล้วต้มเล่มได้กะ
มันบ่หอม
อ๋อ ต้มบ่หอม นี่ครับ
เขาต้องอาจี
ป๊าด สามตั๋ว 50
เดี๋ยวเขาต้องอาจีแล้วก็
ทางอีสานนะมีนะครับ โอ้ ขออัน
บ้านเฮาบ่มีอะ เดี๋ยวนี้
แช่แข็งแล้วส่งมาขายให้กับชีวิตคนบ้านนอกกับทีมงานด้วยนะครับ
หอมหอมอะ
มันได้ซื้อสามตั๋ว 50 อันนี้เป็นอันหยังครับนี่
แตงสา
มะแตงสา
มะแตงสา
สา
รู้จักกันเนาะ มะแตงสา
นี่ป้าเขียวเปิ้นปอกแล้ว ปอกแล้วนะ เขาจะเอาไปต้มนะครับ
ปอกเปิกมันแล้ว
เออ เนาะ แตงสา
แตงสาเขาต้องปอกเปิก
ครับ
เดี๋ยวเขาล้างแล้วเขาเอาต้ม
อ๋อ นี่ล้างแล้วต้มนะครับเนาะ นี่บะเขือมื่น
เขือมื่น กับบะเขือน้ำเม็งนะ หัวห้อง
ฮะ
มะเขือน้ำเม็ง มะเขือ
เขือน้ำเม็งอีก
มะเขือเศร้าๆ มะเขือบ้านเฮา มะเขือน้ำเม็ง ไอ้
อ๋อ น่ะ ผมก็บ่ฮู้จักนะ
นี่นะ นี่ <coughs> แก่นแก่มัน อ๋อ แก่นแก่มันแต่บ่ต้มอ่ะ จะกับดิบเนี่ย
ครับ แล้วมีหยังครับ ผักนี่หยังก็
นี่ผักหาก
อ๋อ ผักหาก ผักหากนี่กับสดนะครับเนาะ
กับดิบอีกก็ได้ กับสด
ดิบ เออ ดิบกับสด
อันนี้ก็
เออ ดิบกับสดจะได้ฮะ ดิบก็ลวก ดิบเนาะ
อันนี้เอานี่กับดิบ
ครับ
กับสดๆ เนี่ย
ครับ
นี่ผักบะไฮ อ๋อ รู้จักกันเนาะ
ครับ นี่เขาลวกแต่ปะแหละ
เอาบะไฮแหมอย่าง บะฮอยแหมอย่างเนาะ คนละอย่างกันเนาะ ใบมันนะ
อ๋อ
บะฮอยแหมอย่าง บะไฮแหมอย่างนะ
บะไฮใบใหญ่
บะไฮใบใหญ่นี่มันบ่ขม
อ๋อ
เปิ้นเอาแกงใส่กระดูกหมูหยังก็ได้หมดเลยอะ มันบ่ขม
ครับ
แต่บะฮอยนะมันขม
ครับ เอก เดี๋ยวเอาไฟไปยื้อ เอาหมะแขว้งมาหน่อยเนอะ มักหมะแขว้งนะ กินกับหมะแขว้ง
นอนไหนก็เก้นตัว
ครับ เดี๋ยวแหมบ่กี่วันนะครับ ปู่เชียงรายก็จะเดินทางไปอยู่เชียงใหม่แล้วก้า เดี๋ยวเขาจะให้ปู่เชียงรายเป็นพิธีกรเผื่ออัน <laughs> แฟนคลับคิดถึงเสียงนะครับหันกันหน้า โอเค เดี๋ยว
เดี๋ยวจะขับตั้งเชียงใหม่อีกเนาะ
ให้ปู่เชียงรายดำเนินรายการนะครับ น้ำพริกโอโล่ปลาเยียนหรือปลาไหล นะครับ
<laughs> เอาคนมากินทำได้ในการละ
<laughs> ปวดโดนตลอดปลาเยียนปลาไหลนี่โดนตลอดนะครับ
เอามีดได้ไหม
หนูอันหลักในตู้เนี่ย
เออเอเคยหนูได้ตัวนะใส่เบ็ดมา
เอาต้มมาสักกำแล้วครับนี่
แถวกาด
โอ้ไก่สุกแล้วครับเนื้อเริ่มแตกแล้วเดี๋ยวรอมันแตกสักน้อยครับสุกแต่เดี๋ยวเราไปตำครับ ไปรอมันเย็นแล้วเราไปตำครับน้ำพริก เอาละครับปลาเขียววัดได้ตีแล้วครับปลาเย็นเขา
โดพอไปเย็นลงโด อันนี้ที่ไหน
เอามารอให้เย็นสักกำเดี๋ยวเขาไปใส่ครับ
รอให้มันเย็น
พริกแดงหอมแดงเขาต้มด้วยครับ
แล้วอย่างพวกไข่เย็นจ้ะ
ไข่เย็น
แต่ครับ
ไข่เย็น ก็เป็นไรเจ้าน่ะ
นี่ครับ ครับเดี๋ยวรอกำรอมันเย็นสักกำเดี๋ยวเรามาแกะเนื้อมันนะครับ
ไม่พูดเลย
แกะตัวนี้มันได้ครับมันห้อน
รอให้มันเย็นกันเนาะ
น้ำนี่เขาก็ละไว้ครับนี่นะ ละไว้ใส่
กระลาไว้ในหม้อนี่
หม้อ
จะได้ครับ
มันมีพริกไงมีพริกแก้เขาใส่พริกแก้
ได้กัน จัดการไปละเขาก็เอา
ต้มเอาเอง
โอ้เดี๋ยวติดตามกันยาวๆครับสำหรับคลิปนี้
เอามัน เขาเป็นแขก
เอานะครับปลาเขียวเอาแมงดาไปแอนไฟมาแล้วครับ นี่มันหอมครับแมงดานะ แอนไฟมันหอมก่อนไปจีนะครับ
ยันไฟเนาะ
หอมครับแมงดานะเดี๋ยวเขาตำกันน้ำพริกไปเย็น ของหมัก
หอมได้ละหอมหอม
อ้าวนี่ครับไข่เย็นเนี่ยเขามา
หอมหอมมันหอม
เลาะเอาเนื้อ ไปตำ โอ้นี่รอปลาเขียวก้ามครับ
แต่ว่าต้มให้คนนะ ไม่ใช่
มันอ่ะ
เอานะครับปลาเขียวนี่
ไปทำงานเนี่ยเอา
น้ำมันหอนแล้วนะ
น้ำห่อนแล้วครับ
เดี๋ยวเอานี่เขาใส่ก่อนนี่มันนานสุกหน่อยเนาะ
แต่งซามันสุกหน่อย
แตงสานี่นะ
ไปสองแม่ไม่กินแล้ว
ต้มมันเหมือนหน่อยเอาจนมันเปื่อยหน่อย
ผักนี่เขาต้มกำยางครับยางไหน
มันนานสุก
สุกจ้าที่ต้มก่อน
จ้า
ตานี่มันเหมือน
ครับ เดี๋ยวรอมแตงสาสุกกันครับ
รู้สึกด้วยใส่ถุงใส่อะ
ปลาเขียวมาเช็คพอครับ
เอาไม่ใส่เพชรเลย
ยังแข็งอยู่ครับ
ป่าเย็นจะเข้า
รอมสักกำครับปลาเขียวว่ะ
ใส่ให้หนาวใส่
โอ้ปลาเขียวว่ะครับ
นี่เลย
เกลือ
จะมากินข้าวอ่ะ
เอาเลยกินแล้ว
โอ้
กินแล้วกินแล้ว
3 ทุ่มรายงานเหรอ
แตงสาใกล้สุกเอาบะเขือมาใส่ครับ เขือมันสุกเว้ย
ทำไมป่ามันเนาะ
เดี๋ยวรอสักกำครับ ป้าเขียวมีอย่างใส่มั้งครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเอานั่นออกก่อนเดี๋ยวเอาพักนี้มาใส่หมู
อ๋อครับ กำนะครับเนี่ย
บ่งกะตา
นี่ครับนี่ใส่
เอามาแข่งมาใส่ไปเห็นหน่อยหนึง
มะแขว้งหรือมะเขือพวงครับใส่ตัว
แล้วกันนี่เอาเรือลงเรือจมว่ะ
นี่มันสุกเริ่มใกล้สุกครับเราเอาคนนี้ใส่เข้าไปหา
ไอ้คูณปลาย เรือแบบไอ้น่ะแม็กไอ้น่ะ
เดี๋ยวติดตามกันครับ
เรือแบบเอ็มมันน่ะ
ลงเขาปก
อ้าวล่ะครับป้าเขียวอ่ะ
น้ำมันแห้งแล้วมันสุกละ
ครับ
เลยแล้ว มะเขือใส่แล้วค่ะ
ไอ้ อันนี้เป็นห้องอย่างก็อัน
มะเขือ มาแตงจ้า
แตงสาต้มมื้อหน่อยนะครับเนาะ
ต้มเหมือนหน่อย
อ๋อ
ต้มแล้วเอามาใส่อีวะ
โอ้นี่ใส่น้ำเย็นเลยนะครับเนาะ
เอาน้ำเย็นวะ มันจะได้กรอบหน่อยกัน
อ๋อ ครับ อ๋อเพื่อเพิ่มความกรอบของผักที่เขาต้มไปนะครับ
นี่เนาะ น้ำแห้งแล้วละ
<laughs>
เอาบอกอันนี้ก็ใส่หมูกำก่อน
ครับ นี่มะเขือมื่น
มะเขือเนี่ยนะเขือหมุนนะ
ครับ
หมุนจะต้มให้มันไม่ลง
อ๋อคือมันต้มก่อนนะครับ มันต้องทำเป็นตามขั้นตอนนะครับเดี๋ยวแฟนข้าวเขาจะงง
เนี่ยมัน มาพร้อมกันเนาะ
ครับเวลาลวกผัก
แล้วกันลวก
ถ้าใส่พร้อมกันบางอันก็
หมูอันกับเฟย
นิ่มบางอันก็แข็งนะครับ
แล้วก็ใส่หมูย่างนี้
เดี๋ยวเขาใช้เวลาหน่อยนะครับ ใส่น้ำเย็นแล้วเทออกนะครับ
จะได้เอาออกได้เนาะ
อ๋อครับ
จอดลงจ้ะ
โอ้นี่นะครับไม่เกี่ยวว่ากดแล้วมันนิ่มๆแล้ว
ก็จะมันหนึ่ง
นะครับ
เดี๋ยวมาได้ใส่
แล้ว
ได้ละ
ขี้อย่าง
นะครับ
หยองหมดอ่ะ
ครับ เดี๋ยวมีแหมผักแหมย่างนะครับเดี๋ยวเราต้องลวก
น้ำแห้งไปดิ๊กๆละ
<laughs>
เดี๋ยวเราพักยาง
ครับเดี๋ยวแหมย่างเดียวนะครับ
อันนี้ก็ใช้ไม่หมด
นี่ยอดอย่างก็ป้า
เดี๋ยวพักมาให้
มาให้นะครับ
เดี๋ยว น้ำแห้งแล้วนะ
นี่เราไปตามน้ำมันเกิดจะล้ำอยู่เนาะ
มันบอกแค่ขมไหมเนาะ
อ๋อมันเหมือนมะห้อยเนาะ
มันเหมือนมาห้อย
เดี๋ยวออมใส่เย็นหม้องามเลย
มะห้อยนั่นก็เป็นพวกอย่าง มะระขี้นก
มาห้อยมันขมเนี่ยว่าขี้นกมันขม
มันขมแต่นี่จะบอกค่อยขม
น้ำมันแห้งแล้ว
<laughs> เติมน้ำนะครับ
เติมน้ำให้หน่อยเถอะ
ครับ โอ้นี่นะครับกินน้ำพริกต้องกินผักเยอะๆมันจะได้รสชาติ
มันแห้งพักแบบกันซุก
แสดง
มันอะไรยาก
น้ำพริก ปลาต้มนี่มันต้องมีอะไรอย่างเงี้ยผักแว่นผักเว่นบนเนาะ
พักแหวน
ครับถึงจะเปิงนะครับ
แหวนพักจุ่มฝาโลกไอ้นอก
แม่นนะครับ
พักอันนี้ก็หม้ออยู่
นี่นะครับ เอาละครับเดี๋ยวให้ ผักมันได้ตีละเดี๋ยวจะไปดูป้าเขียวตำน้ำพริกนะครับมีไส้อย่างพ่อง
ได้ตีแล้วนะ
หมดบ่ได้
ครับ
เอาละ
ยุคไปยุคเอามันเป็นปลาบะม่วงเนาะ
ผักที่เขาลวกสุกได้ตีแล้วครับ
ยิบไม่เอง เรื่องนี้ปลาไทยมัน
มันโล่ง
ครับ
มะ
เนาะ
ไปทาปูมากิน
กินได้กับผักกับครับเดี๋ยว
กินกับผักเอามา
กินกับผัก
เออแล้วเดี๋ยวอัน มันดาตำน้ำพริกเห็ดตัว มันดาตำพริกให้มันเห็ดตัวกะ
โอ้เอาแล้วพอแล้ว
ไม่เหรอ
อ๋อ มากิน
เอาละครับนี่ปลาเขียวใส่ไปเยียนแล้วครับ
ถ้าว่า ร้านจะไปใส่ก็ได้
ไปกินกันมา
เพื่อมันเพิ่มปริมาณ เนาะ มันลดป้อมนั่นนี่
หูดเอากันเนื้อครับ
เราจะไปอ่ะไปใส่อ่ะ
ผมก็มาขวายน้อยก็ได้เป็นหยัง
กลางเขาบอกเอามันใหญ่
ใหญ่เห็ดด้วย
ปูมาขวายน้อยก็เป็นหยัง เนาะ9 โมงอีนะ
ก็เราเจ้าใจยี่ไง
เออ
หนูเจ้า
ได้ แต่มันผูกต้องดูก่อนแต่ว่า
หนูเจ้าเราถึงเรียวไปใจมารอดมาเลย
อืม
7-8 โมง9 โมงมันจะถูกแล้ว
อืม
ยังไปใจลงทุนนะ
อืม
แม่งเราโตแก่มันก็บอก
สูตรนี่โอ้ สูตรนี่ปลาเขียวว่าเกลือมต้องใส่เนอะเพราะเลาะในเล็บในมือแล้ว
ครับผม ในมือเลย
<laughs> พูดเล่นว่าเขียวมาได้นะครับ
เก็มหน่อยเนาะ
อู้กันม่วนนะครับ
เก็มหน่อยเนาะ
แมงดากับเกมนะครับปลาเขียวว่ะจี้มาไม่กับขี้เกลือว่ะ
<laughs> เออแจ้เกลือแต่ค่ะเกลือไม่ฟังใส่นักเด้อ
ไหนขี้เล็บ
แมงดาได้บนแจเกลือไว้เหรอ
จะป้น
ต้องแจ่ไหมครับมันแจ่มันจะเน่า
ไม่น่ะ
ผมขายเปิ้ล ซื้อไปแล้ว
เออแม่น
นะครับปากผลแล้ว
ครับ อืม
เดี๋ยวรอปลาเขียวใส่ไปเยียนก้ามครับ นะครับนี่ปลาเขียว
มา
ไปให้สักหน่อย
ใจหอมขาวสดครับ
หอมขาวเราเจ้าเราใส่ลงไป
หอมขาวหรือกระเทียมครับ
สดอะไรนะแกเอาจูหัวนะ
ครับ ถ้าสูตรอีสานนี่เป็นใส่พริกแห้งเนาะเป็นป่นน่ะ
เป็นของเขาเป็นต้มลาบ
ครับ ต้มลาบ
แห้ง ต้มลาบ
เอาน้ำพริก อย่างมีสองอย่าง
เดี๋ยวสักหน่อยกัน
ต้มลาบ
นี่แต่มันมาเรียก
เรียกว่ากับน้ำพริก
น้อยๆพอ มันมีอยู่ในตัวมันแล้ว
โขก กระเทียมกับเกลือครับ
เกลือกับหอม
ใส่เกลือให้น้อยเดี๋ยวมันจะมาเลือกนะครับเขียวอ่ะ เกมจังมันครับเดี๋ยวใส่กับข้าวปั้นใหญ่ๆละ
นี่ต่ำไปก่อน นะ เด้อจนขาวอ่างล่างนะมีตรงกูเนี่ย เด้อมันมีในตัวมันละของเก็มอ่ะ
แม่นเนาะ
กับมากักครับ
มันอบเกลือมันนั้นเกลือมัน
ทำกันเน่า
เนาะ
เดี๋ยวเราเขียวตำนี่กำนะครับนะ เอาละครับแมงดากับหอมขาวเลือกแล้วครับนี่เขา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวจะเอาพริก
ใส่พริกที่เขาต้ม
ต้มเสร็จแล้วนะ
พริกต้มกับหอมแดง
อันนี้ไข่เย็นค่ะ
ต้ม ไข่เย็น
แต่เจ้าเราบอกก่อนก็ได้
เออ
ไปหาไหน กะอัน หมูนี่ไป บ้านยายปุ่นออกไปจำลำมันก็พดมาไก่หน้าบ้านเนี่ย มันก็บตักมาเอิ้นนะกันบ้านแม่เก่งเนี่ย
โอ้ครับ ตำแล้วจะเลือกแล้วครับปลาเขียวเนี่ย
ทำเอาเล็กๆแล้ว เดี๋ยวเอาปลาเขาใส่
เลือกนะครับ
เอิ้นเนาะ
อืม
ก็บอกขอแท้ๆก็ว่า
ไปหาไหน
เดี๋ยวที่ตามครับเราปลาเขียวโคกเครื่องกำ
ดอยปุ่นเหรอ
โอ้ครับน้ำพริกที่เราตำเมื่อกี้เลือกแล้วครับ
ปลาที่ใส่ตะกี้นะเจ้า
ปลาไหลปลาเยียนครับ
ปลาไหลปลาเย็น ตัวเดียวก็ได้เป็นจานหมดแล้วนะ นี่แหละ
โอ้นี่เราตำเขามันเลือกนะครับเนี่ย
ปลาเย็น
ผงนัวใส่แล้วก็ปะ
แล้วมันได้จะ
ไม่ได้ใส่
ไปตัวกันบ่ เดี๋ยวคนได้ไปก็
ไม่ไปนะผมเข้าเอง
ครับ
แล้วผมออกมากี่โมง8-9 โมงอะผม
โอ้ยครับได้ตีแล้วครับนี่
เอ้ไปเดี๋ยวรถเครื่อง
หอมแม่หอมแมงดาทะลุจอมังกานี่
ไปรถเครื่องดิ่งไป
แล้วหอมเหรอ
เหมาะครับนี่นะ
แต่ตัวที่ยากที่เป็นคือว่ากระตั้มเนี่ยมีปัญหาเยอะ
ครับนี่นะ เดี๋ยวเอาน้ำต้มมาใส่กำครับ
กระตั้ม
ตัวมาใส่ผงนัวให้หน่อยก่อน
แต่มั่นใจตัวนั้นได้ ตัวที่ตั้งปูนนั่นนะ มั่นใจอยู่
ใส่น้ำมันจะหวาน
มันนั่นก็โลดแล้ว
ครับ
หาน้ำก่อนนะ
รอแดงก่อน
อ่า
นี่ก็
ไม่ใส่
นี่ครับน้ำต้ม เอาล่างในโคกกำ
น้ำต้มเอาน้ำพวกนี่นะ
ขาดไม่ได้ครับธาตุหิน เป็นมีธาตุเหล็กนะครับนี่เอาธาตุหิน
หินนักล่ำไปจ้ะ หินนักล่ำไปจ้ะ ไก่เป็นนิ้วจ้ะ ใส่
ถ้ามีไม่มีนะ
พอแล้วครับ
ไม่รู้เรื่องได้
ที่โทษ มาแต้วน้ำต้มนี่เขาต้มนะแจ๊บต้มปลาเย็นนะแจ๊บ นี่น้ำ คือมันเหลวๆบนห้องน้ำพริกโอโลครับนี่นะ
ขาแล้วเนาะคนห้องเนาะคนนั้นเนาะ
พริกปลาลาบเนาะ
น้ำน้อยไปอยู่กัน น้ำใส่น้อยไป
หมดเลย
โกบันเหนียวใส่ข้าวคั่วป่ะครับอัน
โอ้
<laughs> กินมันได้แน่กันงั้นนี่ พด2 วันนะครับใส่น้ำข้าวคั่วนะ หนักล้ำ ตอนนี้เจ๊จอนขันล็อกแล้วนะครับ ไปเคาน์เนอร์จอนขันล็อกเอาคือนั่น
กันจิ้มพอกัน
แล้วล่ะครับ
แล้วก็ที่เขาโรยอย่าง
ต้นหอมผักชีเขาโรยครับ
ที่เขาโรยอย่าง
ครับ เดี๋ยวมาจิ้มกันครับ
อ้าวโอเคละ
เดี๋ยวติดตามตัวจิ้มกันครับเอาละครับนี่
อ๋อ ว้าวเถอะ เขาอุ่น เดี๋ยวจะอายตาเสือข้าวยังไงครับยังไง
โอ้โหลง โอ้โหลงควายนอน
ลงไปนอน
คุยป่ะ โอ้โห โอ้หามละ
มันจะเสร็จก่อน
หาม
ดู
ยอด คิวแมงดาเนาะ ปลาเย็น
ครับ
ต้นนี้ก็โอ่งลงควายนอนเหมือนกัน
กินแมงดา
อะไรไม่แลกก็ไม่ยอมเลย
อ่ะจิบพักนี่กันฮะ นี่หยอดเนาะหมาห้อยหมาให้
ยอดมาห้อยครับมาให้
สูตรของตาเซิร์ชอะ
ผมน้อยๆเนาะ มาให้
ไห่นี่มันบอกผมเนาะ
มะเขือนะครับ
แกงใส่จิ้นหมู
มะเขืออย่างก็ป้านี่
มะเขือน้ำแมง เขาจ้ามะเขือน้ำแมง
อันนี้ผักสดนะ
เขือพวง
เอามา
แว่ เวลากินข้าวกำเนี่ย ต้องกินผักมันครบๆหนึ่งลำ คนมันก็ลำ
มา
นะ
ไปได้หนัง
นั่งกินข้าว
นี่ดูแฟนคลับเขาแต่ อยู่ข้างนอกเนาะ ต่างประเทศพ่อง ต่างจังหวัดพ่องนะครับ จะหากินแบบแนวๆบ้านเฮามันหายาก
อยาก
เดี๋ยวจะซื้อปู่เชียงรายมากินพ่อง
บัดได้อันตรายครับนี่นะ เดี๋ยวจะเมื่อย
เมนูปลาไหลเลยปู่เชียงรายมาตลอดนะครับ
หมอขนาดเนี่ย พริก
เจอตลอดไม่รู้อะไรเนี่ย
อันนี้เหรอ
หลำ
เก่งเจ้านะ
มาปูนี่
อ้าวปลาเขียวคนเนี้ยปลาจิ้มเข้าปั้นน้อยไปก้าปลาเขียว
แล้วเข้าใกล้ๆนั่นนั่นกันเนี่ย
จะมากินข้าวแรงซ้ำไหมลืมเนี่ยน้ำพริกเรามันเลยขยากนะ
เนาะ
กันที่ว่าจะมากินนะข้าวแรงนะ อย่าลดน้ำหนักอีก
ลำ อ้าวจะได้เอ็ด
เดี๋ยวอย่านักขึ้นหน่อย ถ้าพักอย่างนี้ล่ะ
ผักหลายอย่างครับวันนี้นะ
สอบมะเขือนี่นะ
ครับ
เคี่ยวกับว่าวแฮะ
เจ้าก็ว่าซ้ำเกี้ยวมันลุกใส่หั่นกับหนาแต่
สุดยอดนะน้ำพริกเลยนะ ลองมาเยี่ยมเด้อเจ้าคนได้ที่กินปลาเย็นได้นะ
เด็ดแซ่ได้ครับน้ำพริกปลาเย็น
ฝาก แฟนคลับนะครับ ที่ใครชอบกินปลาเย็นแล้วก็ลองมาทำน้ำพริกโอโล่บ้านเฮาเนาะ
น้ำพริกโอโรดไอ้เด้อ
ถ้าทางอีสานเนี่ยเปิ้นฮ้องว่าอย่างวะปน
ปน
ปน
ปนปลา
ปนแต่เปิ้นจะใจพริกแห้ง
ปนปลา
ครับ แต่บ้านเฮาฮ้องน้ำพริกโอโล่หรือน้ำพริกปลาต้ม
นี่เขาใส่พริกดิบ ใส่พริกหนุ่มพริกดิบ
พริกปลา
โอโรด
เดี๋ยวจะขอกินข้าว ล้ำๆกันนะครับวันนี้นะ
เหมาะจ้ะ
เหมาะนะครับ เอาครับขอบคุณแฟนคลับที่เข้ามาติดตามนะครับ
มันก็ให้อยากขึ้นใช่ไหม
ชอบให้กดไลค์ใช่ให้กดแชร์นะครับติดตามชีวิตคนบ้านนอกและชีวิตนอก FC นะครับ สำหรับคลิปนี้ชีวิตคนนอกพร้อมทีมงาน
เมียนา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 ย
เมียนา ย
ขอบคุณครับ